สวัสดีค่ะ ว้าว
ณวันหนึ่งช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยเฮ้ยอยู่นิ่งๆไว้นะเว้ย เฮ้ยมึงขึ้นมา มึงไม่รอดแน่ <laughs> วิ เฮ้ยมันเพื่อนเรานี่หว่าเฮ้ยสะกิดแป๊บเอ้ยอย่าเฮ้ยใจเย็นๆนั่นฉันเอง เพื่อนช่วยกันแกสิรออะไร เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ฉันได้ยินอะไรผิดผิดแปลกๆเฮ้ย เสียงกีตาร์นี่หว่าเฮ้ยเล่นดนตรีกัน
เฮ้ยพวกกูขอแจมด้วยดิวะ
เอาเลยเพื่อน
เนี่ยแดกแม่ง
เฮ้ย เฮ้ยเพื่อนเพื่อน เฮ้ยจัดเพลง ไม่นะเอ้ยเอ้ย เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่ เออเอ้ยโดนไปได้คนหนึ่งต่อไปกูสินะ เอาเฮ้ยเพื่อนกูไอ้สัส กูเล่นไม่เป็น แล้วใครจะสอนกู ช่วยกูด้วย